สวัสดีค่ะ พันธิพรวงจันทร์เพ็ญ เราจะคุยกันเรื่อง กินตามราศีหรือ หรือ สิบสอง ราศีเราจะเลือกกินยังไงนะคะ ในส่วนที่เรากำลังจัดทำไฟล์เสียงเรื่องเสียงจากดวงดาวนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่จะได้รับความรู้ว่าชาวราศีต่างๆนั้นควรจะกินอาหารแบบไหนที่จะดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ห่างไกลโรค วันนี้เราจะคุยกันถึงชาวราศีมีนค่ะ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ราศีมีนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบเก็บตัว ชอบแยกตัวไปเพียงลำพัง รักสันโดษ มีจินตนาการอันกว้างไกล ชอบอยู่กับตัวเองหรือเพื่อนสนิทเท่านั้น หรือคนรู้ใจเท่านั้นนะคะ หากใครที่เข้าใจชาวราศีมีนจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับชาวราศีมีนอย่างมีความสุขและอบอุ่น เพราะคนราศีมีนเป็นคนที่จิตใจดี อ่อนโยน ชอบเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เรียบร้อย มองโลกในแง่ดี แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มักจะเป็นคนที่เครียด กดดัน เก็บกดนะคะ เพราะว่าชอบเก็บความรู้สึก อาหารของชาวราศีมีนมักจะเป็น ชาวราศีมีนนี่เป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ก็มักจะชอบอาหารอะไรที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบ ชอบอาหารที่ไม่ใช่รสจัดจ้าน รสชาติกลางๆ ไม่ถึงขั้นจืด ชอบอาหารพวกน้ำแกง อาหารจากปลา อาหารที่ย่อยง่าย เช่นนมโยเกิร์ต น้ำผลไม้ รสชาติแท้ๆนะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมอื่น อาหารที่เป็นอาหารสุขภาพที่มาจากธรรมชาติ เช่นข้าวกล้อง ธัญพืช จะเหมาะสมมากนะคะ กับชาวราศีมีน สำหรับ ชาวราศีมีนนั้นมีความสัมพันธ์การกินอาหารมีผลต่อความรู้สึกและอารมณ์ เหมือนที่เราคุยกันในส่วนของชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะชาวราศีกรกฎนั้นเป็นแม่ธาตุน้ำ ส่วนราศีมีนเป็นปลายธาตุน้ำแล้วนะคะ และเป็นราศีสุดท้าย ดังนั้นอารมณ์และความรู้สึกก็จะ มักจะ เอ่อชอบอยู่ในโลกของตัวเอง แต่เมื่อชาวราศีมีนมีความสุขเมื่อไหร่ ก็จะเพลิดเพลินกับการกินนะคะ โดยเฉพาะการอยู่กับคนเดียวแล้วก็กินอาหารคนเดียว หรือกินอาหารกับคนรักหรือเพื่อนสนิท จะทำให้ชาวราศีมีนนั้นผ่อนคลาย หรือว่าคลายความทุกข์ได้ ดังนั้น หากใครรู้ว่าชาวราศีมีนกำลังเศร้าอยู่ก็อย่าลืมชวนเขาไปกินอาหารตามชอบ อย่างนี้ก็จะทำให้ เราจะเป็นเพื่อนที่รู้ใจกับชาวราศีมีนนะคะ ดังนั้นหากชาวราศีมีนจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ มีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ต้องควบคุมอาหารการกินตามแนวที่ชอบให้เหมาะสม ชาวราศีมีนเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบออกไปเล่นกีฬาหรือไปอยู่กับคนอื่นที่ไม่สนิทนะคะ ดังนั้นเมื่อเพื่อนสนิทของชาวราศีมีนก็จะทำให้ชวนราศีมีนไปออกกำลังกาย ทำแบบง่ายๆก็ได้นะคะ เช่นเต้นแอโรบิก ปั่นจักรยาน หรือวิ่ง หรือเล่นโยคะ จะทำให้ชาวราศีมีนสนุกไปกับการออกกำลังกาย แล้วก็มีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ดังนั้นท่านที่เป็นชาวราศีมีนหรือเพื่อนราศีมีนนะคะ สนใจความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงจากดวงดาวที่เราคุยกันมาถึงราศีสุดท้าย ที่เราคุยกันเรื่องเอ่อพฤติกรรมการกินกับคน สิบสอง ราศีหรือว่ากินตามราศีก็ฝากทุกท่านแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สนใจความรู้โหราศาสตร์นะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มดภาษาไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เลือกเมนูกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในทุกๆช่องทางการเผยแพร่ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนำความรู้ดีๆด้านโหราศาสตร์ รวมถึงความรู้ต่างๆที่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ มาเล่าสู่ทุกท่านให้ฟังกันนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับวัฏจักรของดวงดาว สวัสดีค่ะ
ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ